อันยอง จะบอกว่าคลิปรีวิวนี้นะคะพลีชีพมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะตุ๊กตูนะคะจะมาลองมูสสเปรย์กำจัดขนนี่คือ Snow Mousse นะคะ หรือว่าเป็นมูสสเปรย์ในการกำจัดขนตูนะคะก็ไม่เคยใช้มาก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะพลีชีพมากๆ เพราะว่าตุ๊กตูนะคะได้ทำการไว้ขนรักแร้นี่นะคะไว้ขนรักแร้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆคนมันน่าอายมากชะนีมีขนถ้าเกิดขนรักแร้ของผู้หญิงยาวใช่ไหมเราก็จะใช้แหนบดึงเนาะแหนบดึงแล้วคือแหนบก็เจ็บมาก ถ้าเกิดใช้มีดโกนพอขนมันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตอๆซึ่งมันก็ไม่ smooth ใช่ไหมแต่วันนี้เราจะใช้มูสสเปรย์ในการกำจัดขนรักแร้ซึ่งเขาเคลมมาว่าพอเราใช้มูสสเปรย์ตัวนี้กำจัดขนไปแล้วเนี่ยนะคะขนที่ออกมาใหม่จะบางลงแล้วก็ไม่ทำให้รักแร้ของเราเป็นตอเป็นตูดไก่ด้วยเรามาลองใช้กันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องทำการเขย่าสเปรย์หรือว่า shake ค่ะ โอ้โหโอ้โห เขาก็จะแตกตัวกลายเป็นเนื้อมูสค่ะจะทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ ห้าถึงสิบห้า ทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ตุ๊กตูนทิ้งไว้นะคะแม็กซ์สุดเลยค่ะสิบห้านาที เรามาดูกันนะว่ารักแร้หรือว่าจักแร้ของตุ๊กตูนจะเป็นยังไงแต่จะบอกว่าระหว่างที่รอทิ้งไว้สิบห้าทีไม่รู้สึกเจ็บแสบร้อนคันไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแค่ว่ามันเย็นมา one two three โอ้ ทุกคน Oh my god ดูนะว่าจะเป็นยังไง one two three four five เฮ้ยทุกคนค่ะ เฮ้ย คือขนมันออกไปอย่างนี้แบบง่ายๆเลยที่แบบไม่รู้สึกเจ็บดูดิเห็นปะ เฮ้ย มันหายไปแบบไวมากและที่สำคัญนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเนาะไม่ว่าจะเป็นหัวหอมใหญ่หรือว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวที่เราอะทำการกำจัดขนออกไปเนี่ยเรียบเนียนขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยยิ่งใช้ก็ยิ่งขาวยิ่งใช้ก็ยิ่งเนียนทุกคนถ้าเป็นเรื่องขนต้อง Snow Mousse เท่านั้นค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย